3 เหตุผลครับที่มือใหม่ส่วนใหญ่เทรดเท่าไหร่ก็ไม่กำไรสักทีสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน 10,000 ดอลลาร์สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับข้อที่1ครับคือการเลิกตามหาเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกครับเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงครับทุกคนคือผมจะบอกแบบนี้ครับหลายๆ ครั้งเนี่ยพอเราเทรดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะไปเจอจังหวะที่กราฟมันไม่สามารถใช้เทคนิคของเราได้อยู่ดีครับแล้วมือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเทคนิคครับไปใช้เทคนิคใหม่ไปหาเทคนิคใหม่ครับแล้วพอเราเทรดไปสักพักนึงเนี่ยเราก็จะไปเจอในจุดที่กราฟมันไม่สามารถใช้เทคนิคของเราได้อีกอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นครับจุดที่เราต้องแก้ครับไม่ใช่การเปลี่ยนเทคนิคครับแต่เป็นการเข้าใจครับว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับผมแนะนำว่าหาเทคนิคที่เหมาะกับตัวเองเทคนิคที่เราชอบเทคนิคที่มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้และฝึกฝนใช้เทคนิคนั้นให้ชำนาญให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมก็เล่ามาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับแล้วก็เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์เดียวแบบผมครับข้อที่2ครับคือการตั้งเป้าหมายครับแบบที่ผมบอกไปในข้อที่1นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน 100% ครับถ้าเกิดว่าเรานั่งเทรดทั้งวันโดยที่เราไม่มีเป้าหมายในการเทรดเลยว่าเราจะหยุดที่กี่ไม้หรือหยุดที่กี่เทรดมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับกราฟทั้งวันครับแล้วพอเราอยู่กับกราฟทั้งวันเทรดไปทั้งวันเนี่ยเราก็จะไปเจอจุดที่กราฟมันไม่สามารถใช้งานกับเทคนิคของเราได้อยู่ดีครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะช่วยลดโอกาสให้เราไปเจอกราฟที่มันไม่สามารถใช้งานกับเทคนิคของเราได้ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมตั้งเป้าหมายการเทรดกันนะครับข้อที่3ครับก่อนจะไปข้อที่3ครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อที่1และข้อที่2เนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆผมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับข้อที่3ครับคือการรอให้เป็นครับหลายๆ ครั้งครับมือใหม่จะพลาดตรงนี้บ่อยมากครับเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ครับเรามีความรู้สึกเรามีอารมณ์หลายๆ คนจะมีอาการกลัวตกรถอาการกลัวเสียโอกาสครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตลาดไม่ได้มีให้เราเทรดแค่วันนี้วันเดียวครับและเราก็สามารถเทรดได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆต้องรอให้กราฟครับมันเข้ากับเทคนิคของเราหรือเทคนิคที่เราถนัดที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้มั่นใจในการเข้าเทรดครับแล้วพอเรามั่นใจเนี่ยเราก็จะสามารถทำตามแผนได้ 100% นะครับ